สวัสดีครับ สวัสดีจากเทศกาลดอกทิวลิปนะครับ Keukenhof นะครับ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็เราก็เข้ามาในสวนกันแล้วนะครับ ก็มีดอกทิวลิปให้ดูมากมายพื้นที่กว้างใหญ่มากนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย มีหลาย ๆ มุมให้ถ่ายรูปนะครับ นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบ ๆ นะครับ ก็ช่วงนี้อุณหภูมิลดลงมานะครับ เหลือประมาณ สิบ องศาต้นๆ เก้า องศานะครับ อากาศก็จะหนาวเย็นนะครับ ต้องเตรียมเสื้อผ้ามาให้อบอุ่นนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอากาศอยู่ประมาณที่ ยี่สิบ นะครับ แต่อยู่ๆก็ต้นฤดูใบไม้ผลิจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ายังไม่ถึงพฤษภาก็อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็มีสถานที่น่ารักน่ารักให้มานั่งรับประทานอาหารกันเป็นฟางนะครับ มานั่งปิกนิกกันได้นะครับ หาอาหารมาทาน แล้วก็มีไฮไลท์ที่สำคัญก็คือเป็น เอ่อ กังหันลมนะครับ Dutch Mill นะครับ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศทั่วไป ถ้าหิวก็มีร้านอาหารให้รับประทานนะครับ แล้วก็มีในส่วนของข้างในนะครับ ข้างในที่เป็นส่วนที่ปิดนะครับ ก็จะเย็นน้อยกว่าข้างนอกหน่อยนะครับ พาหมาเข้ามาได้นะครับ พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ แล้วก็มารับประทานอาหารกัน ดอกทิวลิปมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนู้นนะครับ เขียนว่าวิลเลียมอเล็กซานเดอร์นะครับ ก็คือเป็นกษัตริย์เป็น king ของที่เนเธอร์แลนด์นะครับ ผมเข้าไปดื่มช็อกโกแลตร้อนมาเพิ่มความอบอุ่นนะครับ เพราะว่าหนาวมากถึงแม้ว่าจะใส่เสื้อกันหนาวมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักสำหรับดอกทิวลิปนะครับ มีหลายสีมีหลายมุมให้ได้ถ่ายรูปนะครับ พอเดินเข้ามาแล้วก็ พอเดินเข้ามาแล้วก็เดินเดินเข้ามาข้างในก่อนก็ได้ไม่ต้องไปอออัดกันถ่ายรูปข้างนอกนะครับเดินได้ทั้งวันเลยนะครับ มีหลายที่ให้ให้เดินเล่นๆนะครับ มาดูกัน ค่าตั๋วประมาณอยู่ไม่เกิน ยี่สิบ ยูโรนะครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าที่เป็นเทศกาลดอกทิวลิประดับโลกนะครับ คือที่ไหนก็ไม่สวยงามเท่าที่นี่นะครับ มีเพื่อนๆบางคนอยากจะคือแถวๆนี้ก็จะมีหลายที่นะครับ ที่สามารถเข้าไปดูได้ฟรีด้วย แต่ผมคิดว่ามาที่นี่ดีกว่านะครับ คือเป็นที่สุดแล้วนะครับ ถึงจะดูฟรีแต่ผมรู้สึกว่าจ่ายเงินดีกว่า เขามีร้านมีตรงนู้นตรงนี้มีมุมน่ารักน่ารักจัดให้ คือไม่ได้มีแค่ดอกไม้สวยๆ มีสถานที่มีนิทรรศการศิลปะอะไรให้ดูด้วยด้วยนะครับ ถ้าหิวก็มีของกินให้นะครับวันนี้แดดไม่ออกนะครับ อากาศก็จะเย็น หาอะไรอุ่นๆรับประทานนะครับ อย่าทานไอศกรีมนะครับอีกฝั่งหนึ่งตรงไหนก็สวยไปหมดเลยนะครับก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ